สวัสดีอากาศยามเย็นค่ะ ตอนเย็นๆนะคะแดด ไอแสงแดดอ่อนๆ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ วันนี้หนาวมาก เดี๋ยวสักพักก็พ่อควานก็จะเอาไฟมาก่อนะคะ มาก่อ สุมไฟให้พี่ใบบัว วันนี้ไปเล่นโคลนมา ไปทำเพื่อนๆเขาสนุกสนานมาเชียร์ เป็นคน friendly นะคะ ชอบทำให้เพื่อนๆ สนุกสนานเฮฮา เสียงดังเกลียวกราว น้องสายฝนน่าจะไอรับมุกนางนะ เล่นกันได้ดีนะ นางเป็นคนชอบเด็กค่ะ เห็นเด็กแล้วชอบหยอก ชอบ น่าจะเห็นเพื่อนๆแล้วชอบดีใจ พ่อควานบอก ร้องเสียงดังเลยกู เพราะว่าอยู่นี่ก็คำรามหาเพื่อนนะคะ ทั้งวันเพราะว่าที่นู่นมองไปทางไหนก็มีแต่เพื่อน มีสาวน้อย มีบุญจันทร์ มีหมอเพชร มองไปตรงไหนมันก็เหมือนอุ่นใจ อยู่ตรงนี้มันโล่ง มองไปทางไหนก็ว่าง แต่อากาศหนาวมากค่ะทุกคนที่นี่นะคะ สุรินทร์หนาวกว่าพัทยาเยอะเลย มันทั้งลมทั้งเย็นที่นู่นเต็มที่แค่ลมเฉยๆแต่ไม่ได้เย็นขนาดนี้ ที่นี่แบบเย็นเยือก นางเป็นไงบ้างล่ะ ไปเล่นมา สนุกเปล่า ไปเจอแฟนด้วยไง ไปเจอไมเคิล ร้องเสียงดังเชียวเห็นน้ำกระโดดลงน้ำเลย อยากกินหญ้าเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง อยากกินกล้วยดิ อยากกินต้นกล้วยไง เดี๋ยวแม่เอาให้ เนี่ยต้นกล้วยนี่พ่อควานเอามาใส่หญ้าแล้วนะ นางดื้อเอาเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่านางจะกินปะ อ่ะ ใบบัวก็เป็นช้างตกงานอีกเชือกนึงนะคะ ที่มาจากพัทยานะคะ ฝากแม่แม่ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครอบครัวเรานะคะ ติดตามได้ทางช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ กักตัว 14 วันค่ะ ดูนางจะอึดอัดแล้วอยากออกพื้นที่มากพ่อควานก็เลยพาเดินเล่นนะคะวันนี้ ไปเจอแฟน ไปเจอน้องสายฝน ไปเจอแม่กำไลนะ ดีใจใหญ่เลย นางเป็นคนชอบเด็กอะค่ะ นานเป่าน้ำกล้วยมาหาแม่อีก ก็ช่วงภารกิจกักตัวนะคะ พ่อควานก็ได้ขุดบ่ออย่างที่แม่ได้แจ้งไป ตอนคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าบ่อที่ขุดไว้อะลึกแค่ไหนแล้ว และน้ำออกหรือยัง จะใส่ท่อได้หรือยัง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะบ่อที่พวกควานได้ขุดนะคะ ว้าวน้ำออกแล้วค่ะแม่แม่ FC สังเกตดูนะคะน้ำออกแล้วก็ใสมากด้วยค่ะ ไม้ตัวนี้นะคะที่พ่อควานตั้งไม้ไผ่นี้ก็คือบันไดเวลาขึ้นลงนะคะ พ่อควานทำด้วยความระมัดระวังนะคะ น้ำลึกน้ำออกอะค่ะทุกคนใสมากเลยอะค่ะ เย้ภารกิจของเราใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะ ใบบัวใกล้จะมี น้ำไว้รดหญ้ากินแล้วเราจะมีหญ้ากินแล้วนะคะ แต่ว่าพ่อควานบอกว่ายังไม่ลึกพอ ยังใส่ท่อไม่ได้ต้องลึกกว่านี้อีก ถึงจะใส่ท่อได้นะคะ ท่อเป็นท่อวงกลม แล้วก็จะมีฝาปิดด้วยนะคะเวลานั้นพ่อควานบอกว่าต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าลูกเรายังเล็กอยู่ ทุกอย่างต้อง safety นะคะ โอ้ลึกมากค่ะแม่แม่ FC เห็นไหมคะ น้ำใสกิ้งเลยค่ะ ถ้าขุดลึกลงไปอีกเราก็จะได้น้ำเยอะแล้วก็จะใส่ท่อลงไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำลด หญ้าให้พี่บัวได้กินตลอดทั้งปีนะคะ แม่แม่ FC เป็นไงคะ โอเคไหมคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะคะกับภารกิจขุดบ่อ เพื่อพี่ใบบัวในครั้งนี้นะคะ หลังจากกักตัวเสร็จ14 วันเราก็จะไป ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะเพื่อทำการซื้อท่อ เป็นท่อปูนนะคะ แต่มันต้องมีไดด้วยอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าไดอะราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าสูงมากเราก็ ไม่รู้ว่าจะสู้ราคาไหวหรือเปล่านะคะต้องดูก่อน แม่ควานก็ยังไม่รู้เลยว่าราคาไดอะมันเท่าไหร่ แต่น้ำออกแล้วอะค่ะ มันคือความคิดของพ่อควานนะคะที่ตั้งใจทำให้พี่ใบบัวในครั้งนี้ กับ สภาวะวิกฤตช้างตกงานมานะคะเราต้องทำยังไงให้ได้เพื่อช้างเราอยู่รอดนะคะ เพราะว่า ลำพังถ้าจะมา หาเงินซื้อหญ้า ให้พี่บัวกินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะคะเพราะว่า ทั้งคนทั้งช้างมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ อะไรที่เราทำแล้วประหยัดได้ครั้งเดียวเราก็จะทำนะคะเพื่อเขา พี่บัวเป็นไงดีใจไหม ไปหาพี่บัวกัน พี่บัวน่าจะดีใจแหละดูท่าแล้วเพราะว่าจะมีหญ้ากินตลอดทั้งปี แล้วเราก็จะได้ประหยัดค่าน้ำประปาด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำให้พี่บัวไว้กินด้วย วันข้างหน้าพี่บัวก็จะมาเป็นเพื่อนพี่ใบบัว พี่ใบบัวก็จะไม่เหงา ร้องโก๊กก๊ากกันทั้งวัน พี่บัวก็ร้องมอ พี่บัวก็ร้องแปลน <laughs> มีความสุข น่าดีใจอะสิ ถึงตกงานยังไงแม่กับพ่อก็ไม่ปล่อยให้ขาดอาหารหรอกนะ พี่นิวกับพี่ชาเขาก็ ตัดต้นกล้วยให้กินทั้งวันนะคะ กล้วยไม่ออกลูกแล้วมั้งปะนี้ <laughs> ตัดทั้งวัน ตัดแล้วก็แบกมาให้พี่ใบบัว อันนี้พ่อควานเตรียมหญ้าไว้แล้วตอนรอบดึก เดี๋ยวดึกๆพ่อควานเขาจะมาก่อไฟให้นะคะ น่า มาอีกตัวแล้ว ไม่รู้ว่า พี่คำเสนหรือเปล่า นี่มาอีกตัวแล้วนะคะ พี่พลายคำแสนหยิบกินได้เลย เอามาจากพัทยานะมาฝากเพื่อนๆนี่ เอามาฝากพี่สายฝนเอามาฝากพี่กำไลแล้วก็ทุกคนที่เดินผ่านมา หยิบ <laughs> หยิบกินได้เลยนะคะ พี่คำแสนกำลังเดินทางมาจาก วังทะลุนะคะ
ตกงานครับ
เย็นมา ติดตามได้ค่ะ
กินลูก
ใบบัวช้างครอบครัวค่ะ
โอ้ถอย ถอยเร็ว
พี่คำแสนติดใจ
ลูกสับปะรดลูกสับปะรด
ลูกสับปะรด
ลูกสับปะรด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหอมมา
บัวดูบัวเห็นเพื่อนเห็นเพื่อน
หอมมา
เห็นเพื่อน เอาไปกินเลยบัวบอก หนาวไหมลุง หนาวมากเลยบ้านเราเนาะ หนาวมากเลยมาจากวังทะลุนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเสร็จภารกิจ14วันน่ะเราก็จะสิ้นสุดการกักตัวแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ใบบัวไปทำกิจกรรมเหมือนกันฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในเรื่องภารกิจการขุดบ่อเพื่อใบบัวด้วยนะคะใกล้จะเป็นจริงแล้ว ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ทักทายหนึ่งกำลังใจของท่านหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจของเรานะคะ เราพอเรามีกำลังใจเราก็ทำคลิป ดีๆอยากทำคลิปให้แม่แม่ FC ได้ชมกันทุกวันนะคะอยากให้รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อากาศหนาวมาก เดี๋ยวสักพักแม่ควานกับพ่อควานก็จะแบกฟืนมาละค่ะ มาก่อไฟให้พี่ใบบัว เมื่อวานหนาวสั่นยิกๆเลยขนลุกทั้งตัว ขนขาแบบ ขาสั่นยิกๆเลยพ่อควานบอก ไม่รู้ว่าได้หลับได้นอนหรือเปล่านะ อากาศมันน่าจะหนาว แต่หนาวมากค่ะทุกคน โอเค ยังโชคดีที่เรากลับมาบ้านและเรามีร่มเงาใต้ต้นมะขามที่บ้านนะคะ พอได้พักพิงอาศัยในสวนของเราเองนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องอยู่ห่างไกลหูไกลตา ยุงก็ไม่ค่อยมีนะคะที่นี่ นั่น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  อยากเล่นดินแล้ว อากาศมันหนาว จะเอาดินมาโปะตัวอย่างนี้นะคะ เพื่อบรรเทาความหนาว เห็นผู้ชายไม่ได้นะ ที่คำแสนไปเมื่อกี้นะ เห็นไม่ได้นะนางนะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ 1 คอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจของช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ